โอ้ย เสียงเอ้ย เพิ่นว่าเสียงดังก้อง เวหาอากาศป่วน โคโรนาคือว่าโรคโควิดมาปั่นป่วน ชาวเมืองคนชุมชนผู้ทวีปใต้ผวาเต้น ตื่นแต่การ อุ้ยเด้นอ โอ้ยละนา หรือว่านี่เพิ่นว่า 2005 โลกาเกิดไหวหวั่น ทั้งโลกาสิว่าวุ่นหุนขอนบอนขี้ดิน พอปะโลกปานปิ้นได้ยินบ่นออาหู ข่าวว่ามาเมืองไทยกะว่าเป็นเอาหาย ติดกันหลายแล้วเดี๋ยวนี้มีท่าทีสิเพิ่มต่อ เดี๋ยวนี้ก็คิดงอตายแล้วมากกว่าแสน อยู่ในแดนพ่อวอพ่อลูกหาว่าโควิด ติดกันไว้พ่อปานรถขะแล่นตำกันตึง พ่อปานไฟกับมือตำกันแล้ว ลุกวือสวมหน้ากากกันซุมื้อยามหันหน้าเข้าใส่กัน ก่อนสิออกจากบ้านหรือผ่านสิไปไส ถึงปิดดังกันจึงไปใส่ดังเอาไว้ ก่อนสิไปต้องมีนั่นสวมดังใส่หน้ากาก หากว่าไปพบพ้อเจอเพื่อนผู้เพิ่นเป็น ละบ่แม่นคำเว้าเล่นแนวลูกหามันพาเป็น เห็นแล้วมานอนคิดปวดสมองกระดองเจ้า โรคโควิด-19 ของเมืองเฮายังไคแดง ประเทศอื่นนี่แฮ่งแย่หาทางแก้นับบ่ไหว ประเทศไทยที่แก้ได้ความฮ้อนอยู่ยังมีเยอะ ความฮ้อนหรือยังมีสิซอยบรรเทาแก้ แต่ก่อนแม่เสียงป้อย ผิดกันยามป้อยด่า หาตำตับ หาทื่นตำใส่บักหาตับ เดี๋ยวนี้ก็ถูกซ้ำโรคหามาพอดี ติดแล้วตายทันที หากบ่มีคันยาแก้ แต่ก่อนแม่เสียงป้อย ผิดกันยามป้อยด่า หาสิกินพวกหมู่เจ้าผู้ใดปล่อยหากิน เทื่อที่หนึ่งยังบ่สิ้น เทื่อที่สองยังบ่สิ้น ที่สามแฮ่งเป็นหนัก ให้ระวังกันคัก อย่าปล่อยปะวางไว้ ให้อัดดังอัดหน่าย ฟังคำตามหมอสั่ง รัฐบาลเพิ่นประกาศอยู่ปังปัง ดังลั่นห่วงหมู่เฮา พอเป็นห่วงพวกหมู่เจ้าเฒ่าหนุ่มคนไทย ให้คัดกรองหลายๆ อย่าให้มีมาใกล้ ให้ตั้งจุดสกัดไว้ให้หนีไกลจากโรคหา เชื้อโควิดที่คนซา แล้วอย่าให้มาเนาะอยู่กายให้ไกลข้าง แม่นหางนี้ โอ้ยเด้เนาะ เอ้ย อ้อ โอ้ย ลานะ